สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนของครูบีนะคะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนการประดิษฐ์ช่อดอกไม้ติดหน้าอกนะคะ มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะ ดอกกล้วยไม้นะคะ วิธีการใช้ ใช้ในงานอะไรบ้าง งานมงคลสมรสนะคะ งานเปิดงาน งานพิธีต่างๆนะคะ งานประเมินโรงเรียน หรือใช้ในงานวันสำคัญต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ โอเค งั้นเราไปเรียนรู้ขั้นตอนวิธีการทำกันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะขั้นตอนแรกนะคะนำลวดนะคะนำมาตัดเลยค่ะ ความยาวประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อตัดแล้วอ่ะนำเข็มกลัด พันนะคะ พันกับสกอตเทปค่ะ ให้แน่นๆเลยนะคะ ยึดติดกับสกอตเทปให้แน่น พันไปเรื่อยๆ ให้แน่นๆ อย่าให้หมุนได้นะคะอ่ะต่อไป พันด้วยฟอร่าเทปอีกหนึ่งรอบ พันด้วยฟอร่าเทปนะคะ ปิดสกอตเทป อ่ะโอเค พันไปให้สุดเลย สุดก้านนะคะ อ่ะโอเค ดึง โอเค อ่ะเรียบร้อยสำหรับก้านเข็มกลัดนะคะอ่ะพักวางไว้ก่อน ต่อไป ขั้นตอนต่อไป นำดอกไม้เลือกดอกไม้นะคะ ดอกไม้จะเป็นดอกอะไรก็ได้ ดอกเดี่ยว ดอกกุหลาบ ดอกกล้วยไม้ ดอกยาบิล่า ดอกอะไรก็ได้ค่ะ ตัดเลยค่ะ ใช้แค่หนึ่งดอกนะคะ ดอกหลัก อ่ะจัดรูปทรง ให้สวย ใช้ดอกหลักๆแค่หนึ่งดอก จากนั้นใช้ดอกแซม ดอกเล็กๆ ใช้ดอกแซมนะคะ ดอกแซมนิดหน่อย เสียบลงไป ใบอยู่ด้านหลังนะคะ อ่ะเสียบลงไปนิดหน่อย เสียบใบ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะ ดอกแซมแค่ช่อสองช่อ อ่ะเสร็จแล้วพันด้วยสกอตเทป พันให้แน่นเลยค่ะ สองรอบสามรอบ ตอนนี้ยังไม่อยู่ทรงไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดอีกรอบนึง พันไปก่อน โอเคอ่ะจัดทรงให้สวย อ่ะอันนี้ด้านหลัง โอเค พันอีกรอบนึง อ่ะโอเค โอเคนะคะ ต่อไป นำลวดนะคะ ลวดที่พันกับเข็มกลัดไว้นำมาทาบ ติดกับด้านหลังเลยค่ะ ติดลงไปให้แน่นๆนะคะ จากนั้นพันด้วยสกอตเทป ค่ะพันให้แน่นๆนะคะ โอเคอ่ะสองรอบ อ่ะโอเคเรียบร้อย หลังจากนี้ก็พันด้วยฟอร่าเทปอีกหนึ่งรอบนะคะปิดสกอตเทป วิธีใช้นะคะ ดึงค่ะดึงนะคะแล้วก็พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ดึงสกอตเทปแล้วก็พัน พันให้สุดก้านนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ อ่ะโอเคเรียบร้อย นี่นะคะเสร็จแล้วเราใช้อ่ะตกแต่ง ใช้ริบบิ้นผ้าทำเป็นโบหรือว่า ใช้เชือกนะคะเชือกกระสอบก็ได้ ของครูครูทำริบบิ้นทำโบมาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะผูก ติดตกแต่งให้สวยงาม อ่ะโอเค จัดทรงให้สวยนะคะเก็บหางนิดนึงนะคะม้วนงอเข้ามา โอเค โอเคดอกไม้นะคะช่อดอกไม้ติดหน้าอกเรียบร้อยค่ะนี่ก็จะมีแบบ เชือก ริบบิ้นผ้านะคะวิธีการตกแต่ง โอเคเรียบร้อยค่ะลองไปทำกันดูนะคะง่ายๆทำใช้เวลาไม่นานค่ะ